วันนี้เราไปซื้อร้านนี้กัน
ไม่ใหญ่เกิน
ไม่ใช่ต้องดูว่ามันจะเป็น
ต้องการอะไรครับ
ผมต้องการมาซื้อคอมแต่ในงบประมาณ30,000เอาไว้ทำงานนะพี่ไม่อะไรมากมาย
แรงๆด้วยอยากได้แรงๆงบ
มีประมาณไหน
น้อง
20,000
นี่เลยน้องที่แนะนำเลย
อ่า
Intel Core i5 ครับ
ครับ
ดียังไงอ่ะ ไอห้า
4590 นะครับ ตัวนี้เป็นระดับท็อปนะครับ
อ๋อ
การทำงาน 3.3 GHz ถึง 3.7 GHz ครับผม
ครับผม
น้องตัวนี้ก็พอแล้ว ทำงานเล่นเกมได้ อะไรก็ได้
อ๋อจะพิมพ์ Word
ได้ครับน้องตัวนี้
ทำงาน Word ค่ะ
ตัวนี้ถือว่าคุ้มสุดแล้วครับ
อ๋อค่ะ
อืม
ต่อมาครับ นี่บอร์ดแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ H97 HD 3H นะครับ ก็จะมี USB 2.0 มีพอร์ต HDMI USB 3.0 ครับ 2 ตัว แล้วก็ 8 Channel HD on Audio ครับ ตัวนี้รับรอง Intel Core i5 ด้วยนะครับ ตัวนี้เลยแนะนำเลย
อ่า
ต่อมาครับนี่ แรมนะครับ Sniper 16 กิก การทำงานเป็น 8 กิก 2 อัน
อ่า
เหมาะกับบอร์ดตัวนี้มากมาย
อ่าครับ
นี่ครับ ต่อมา นี่
แค่พิมพ์ Word มันเยอะแยะจังเลยอะ
น้องมีพี่ผู้ชายเขาต้องเล่นเกมด้วยนะครับ
อะไรหืมสนับสนุนให้มันเล่นฮอนตีฮอนตีฮอนตบกับบานแตก
นี่ครับ NVIDIA ครับ GeForce GT 370 นะครับ ตัวนี้เหมาะครับเล่นเกมกับพี่ผู้ชายมากมายครับนี่
จะพิมพ์ Word ไม่ได้เล่นคอมหืม
ตัวนี้นะครับ ความแรงอยู่ที่2กิกครับ DDR3 นะครับผม ตัวนี้แนะนำเลย
ครับผม
แล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับ Power Supply ตัวนี้ 5,000B นะครับ 80 พัทไฟแท้ วัตต์แท้ รับประกัน 3 ปีเต็มตัวนี้นะครับ นี่ครับ
ประธานก็มาที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รับประกันหมดเลยครับที่นี่
ครับผม
แล้วส่วนเคสนะครับ
น่ารัก
ก็เลือกเอาเลยครับเคสตัวนี้
ไม่มีสีชมพูเหรอคะ
ล องเลือกดูก่อนนะครับ
โอเคครับ
ไม่มีสีชมพูเหรอ
ครับผม ก็เดี๋ยวพี่ก็จัดให้ผมชุดหนึ่งแล้วกัน
ได้ครับ
ครับผม
ผมประกอบให้เลยครับ
อ่าครับ
และ ราคาครับ ก็ตกอยู่ประมาณ 25,000 ครับผม
อ๋อโอเคครับ
โอเคนะครับตกลงราคานี้
โอเคพี่โอเค
โอเคครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยครับ
ครับผม